สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดปทุมธานี วันนี้เป็นการรายงานผลการปฏิบัติงานระหว่างวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมา มีผู้มาติดต่อราชการจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยแปดสิบห้า ราย เพื่อขอรับบริการในด้านต่างๆ มีลูกจ้างมายื่นคำร้องจำนวน แปด ราย เป็นเงิน หนึ่งแสนสองหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยสามสิบหกบาทสามสิบห้า สตางค์ โดยพนักงานตรวจแรงงานได้ดำเนินการช่วยเหลือลูกจ้างให้ได้รับเงินตามสิทธิ์จำนวน สิบสาม ราย เป็นเงิน สี่แสนสองหมื่นหกพันห้าร้อยยี่สิบห้า บาทสามสิบเอ็ด สตางค์ มีสถานประกอบกิจการยื่นเอกสารการหยุดกิจการชั่วคราวตามมาตรา เจ็ดสิบห้า จำนวน สี่ แห่ง สามร้อยแปดสิบหก คน เป็นกรณีการหยุดกิจการบางส่วนจำนวน สาม แห่ง ลูกจ้างที่เกี่ยวข้อง สองร้อยสามสิบแปด คน และหยุดกิจการทั้งหมด หนึ่ง แห่ง ลูกจ้างที่เกี่ยวข้อง หนึ่งร้อยสี่สิบแปด คน วันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายศักดิ์สินตุลาธร สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดปทุมธานี ได้ร่วมพิธีเปิดโครงการ ของขวัญปีใหม่จากใจกระทรวงแรงงาน ฝึกฟรีมีทักษะชนะอุบัติภัยใส่ใจแรงงาน หลักสูตรเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยในการทำงานระดับหัวหน้างานและระดับบริหาร หวังลดประสบอันตรายและโรคเนื่องจากการทำงานในโรงงาน มี